สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพามาดูควายที่อำเภอวัดโบสถ์ตลาดของช้างครับลานดิน ผมพามาดูควายการต่อรองราคาควายที่จะนำควายเข้าขุนที่ฟาร์มของคนรู้จักกันนะครับ นี่ครับ ก็ได้ควายยังครับ
ได้แล้วครับ
เขาร้องเท่าไหร่ครับ
สามสิบเบสต่อได้สามสิบ
สามสิบเอ็ดคือสามหมื่นพันครับ ต่อได้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบส่วน
สามสิบถ้วนก็พอใจเนาะก็ทำการพ่นสีครับ นี่คือเจ้าของควาย ก็ถ้าเราพอใจตกลงราคาเราก็ทำการซื้อขายครับสี่ตัวนะครับลองไปดูนี่ครับหนึ่งตัวสองตัวลงมาสามสี่สี่ตัวครับสามหมื่นควายติดเนื้อครับนำเข้าไปขุนต่อ ขุนสักเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ปล่อยครับ
บอกขายน้อยสามพันห้าร้อยเนี่ยช่วงหลัง นี่ลุงแลกกันเลยอืม
ยังไม่เห็นนะ
เออให้หมอเห็นหมอซื้อเพราะว่ามันฝ่ายช่องได้
แรกก็ขึ้นรถเลยลุง
นี่ครับทำการ
ไอ้น้อยมันยังไม่ไปแล้วสวยควาย
ตกลงซื้อขาย
ควายสวยไป
วางมันจำอ่ะ
หมอบอกไม่ต้อง
เอ้าจักค่ะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปลุงกดกด
เอาเบอร์โทรมาคนนึง
นี่ครับควายตัวละสามหมื่นครับ
เข้าเครื่องศูนย์
เดี๋ยวเขาจะไปทางนู้น
ลุงคิดไปวันไหน
ทางคนประเทศลาวถามมาว่าควายสามสิบพัน
สี่โมงเลยมั้ง
ผมไม่ต้อง
เดี๋ยวผมจะไปรอตรงบ้านลุงดม
ตัวแบบไหนครับสามสิบพันนี่นะครับ
พอโทรบอกแล้วผมจะเข้าไปรอลุงตรงบ้านลุงดม
ควายสามสิบพันคนไทยเรียกสามหมื่น
เพราะบ้านลุงดมตรงนี้นะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันจะชนถนนไปเนี่ยน้ำย้อนมาหน่อยถึงบ้านผมเลย
ครับ สามสิบพันครับดูครับ สามสิบพันราคานะครับ
จะโทรมากันจะ
ประมาณนี้สามสิบพัน
เข้านี่
เอาเปิดเครื่องพ่อโทรอ่ะ
เออศูนย์
คนไทยก็สามหมื่นครับ
ของน้อยเดี๋ยวของน้อยผมจะดู
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางประเทศลาวที่ได้ถามเข้ามานะครับ วันนี้ก็ได้ทำการถ่ายให้ดูครับ
ไม่ใช่
ควายตัวนี้ร้องสามสิบเอ็ดนะครับ
ลุงน้อยอ่ะ
สี่ตัว
มีเปล่า
ต่อราคาลงเหลือสามหมื่นครับ
ไม่มีแล้ว
เนี่ยดูดินี่ดูดู
ราคาสามสิบพันนะครับได้ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ตัวนี้ป่ะ
สี่ตัวครับ ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะดูควายแบบไหนครับ ก็คอมเมนต์เข้ามา ผมก็มีโอกาสผมจะมาถ่ายให้ดูครับ ก็คนอื่นก็ได้มีความรู้ด้วยครับ ควายราคาไหน เราจะซื้อแบบไหนครับ ต่อรองยังไงก็ ก็ดูครับ การซื้อการขายควายก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ก็ทำการซื้อแล้วครับถ้าพ่นแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะซื้อเยอะนะครับ นี่ บี สิบเจ็ด นี่ บี สิบแปด ผมไม่รู้ว่าจะส่งไหนนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าพ่นแบบนี้ เมื่อก่อนที่ผมเคยเห็นนะครับพ่อค้าจีนจะมาพ่นครับ เบอร์ห้าสิบหกสิบหกสิบห้าหกสิบเจ็ด จนถึงร้อยครับ เพราะว่า ซื้อรถเอ้ซื้อควายโทษทีครับ ซื้อควายเข้าไปจีนพ่อค้าจีนก็จะมาซื้อพ่นสีและนับตัวครับ ว่าวันนี้ซื้อได้เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ บี สิบเจ็ด บี สิบแปด ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าจีนนะครับ ถ้าพ่นแบบนี้ เท่าที่เคยเห็นมาครับ นี่ครับ ควายสามหมื่น สามหมื่นน้อยๆครับ แต่ถ้าเป็นควายตัวเมียก็ ไม่แพงนะครับสามสามหมื่นก็ควายใหญ่อยู่ครับ ควายตัวเมีย นี่ครับควายที่ส่งประเทศจีนครับ หุ่นจะประมาณนี้ นี่นี่ควายใหญ่นะครับ สวย ลองเท่าไหร่ครับพี่
แสนสี่
แสนสี่ครับสองตัวเนาะ แสนสี่ราคาร้องครับ นี่ครับ ชื่อพี่อะไรครับผม
หมาย
พี่หมาย เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่ศูนย์สาม
สี่ศูนย์สาม ครับ ถ้าใครต้องการควายใหญ่โทรหาพี่หมายได้เนาะ ครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ควายใหญ่ ควายลอยสูง นะครับ
บอกโลในห้างในห้างในห้างใส่ด้วยนะ
เจ็ดหมื่น ครับ เป็นควายใหญ่ครับผม ถือว่าสวยครับ ควายเนื้อ ควายเนื้อควายใหญ่เลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากดูควายราคาต่ำยันราคาสูงครับ สามหมื่นยันเจ็ดหมื่นนะครับ วันนี้มาถ่ายให้
ถ้าอยากได้เจ็ดหมื่นต่อติดต่อเสียไม้ครับ
เอฟซี ทุกท่านได้ดู
เสียหมาย
ครับ ติดต่อเสี่ยไม้ครับ นี่คือ เจ้าของควาย
อืมเสียไม้
ติดต่อสอบถามหรือสั่งได้ครับ ต้องการควายหรือควายใหญ่เนาะ
มาเลยพวกที่ตลาดของช้าง
ตลาดของช้างครับ
กดลุงน้อยบ้านวังแดงให้ด้วย
อ่า
นี่เสียน้อยน้อย
มีลุงน้อยครับ ลุงน้อยบ้างบ้านอะไรนะครับ วังแดง
วังวังแดงอุตรดิตถ์
นะครับ
จะเสียภาษีก็ไปกันเนี่ย
อ๋อ นี่ครับ
เจ้าใหญ่
ลุงน้อย
เจ้าใหญ่ในวังแดง
อ่า
ไปเสียภาษี
บ้านแก่ง
อันนี้คือ
พี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่ตั้มนะครับ เคยได้ยิน แต่อ่าอยู่ชาติการครับ ชื่อเสียงมานานครับนี่ครับ คนแถวบ้านผมมาซื้อควายกับคุณพี่ เยอะครับ ได้ยินชื่อครับวันนี้ได้มาเห็นแล้วครับ ตัวเป็นๆนี่ครับหน้าตาเป็นนี้ครับ คาดหน้าคาดตากันนะครับ เบอร์โทรครับพี่ เบอร์โทรพี่เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่ง
สี่
สี่
หกแปดสี่เก้า
หกแปดสี่เก้าพี่
ตั้ม
พี่ตั้มครับนี่ครับพี่ตั้ม
บอกบ้านเขาด้วย
นำควายมาทีนึงก็
ส่วนเมี่ยงชาติการ
ครับบ้านอยู่สวนเมี่ยงชาติการนะครับ
ครับ
สั่งได้
นำควายมาทีนึงเยอะไหมครับ
สามสิบสี่สิบ
สามสี่สิบหมดทุกนัดเนาะครับนี่แหละครับ คนแถวบ้านผมมาซื้อควายกับคุณพี่เยอะครับ ผมก็เพิ่งมาเจอนี่แหละครับ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ ว่าเสียตั้มสิ ครับผม ยังไงก็ฝากเบอร์พี่เขาไปด้วยเนาะ ก็ครับไปดูควาย
เนี่ยตั้มเนี่ยไม่ได้กำไรอะดงเหวี่ยงเพราะว่าจะเอาไส้ใหญ่กะเขา
นะครับ
ไอ้วานสั่งไอ้วาน
ควายสามสิบถือว่าอ้วนครับมีเนื้อ เลี้ยงเดือนเดียวครับควายแบบนี้ เดือนเดียวแล้วก็ตีราคาใหม่ครับเลี้ยงได้เดือนหนึ่ง ตกลงราคากันใหม่ครับเพราะควายอย่างนี้มันขึ้นไวอยู่แล้วครับควายสามสิบ แล้วก็เป็นควายเนื้อ ครับ ก็กดติดตามทางช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ